สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องราคาสามร้อยบาทเช่นเคยเลยนะคะพี่ๆนะ วันนี้ก็ได้พระเก่าๆสวยๆมาให้พวกพี่ได้ดูได้ซื้อหากันเลยนะคะ ราคาแบ่งปันเลยนะคะพี่ๆราคาสามร้อยบาทนะคะ วันนี้ก็ได้พระเล็กๆน้อยๆมานะ เผื่อพี่ๆคนไหนจะถูกตาถูกใจนะคะ เผื่อชอบนะพี่ๆนะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะ ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะคะ พี่ๆนะ ฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พี่ๆพลาดคลิปต่อๆไปเลยนะคะ ไม่รอช้ากันเลยนะ ไปเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ พี่ๆมากันที่รายการแรกเลยนะคะ รายการแรกเป็นสมเด็จนะคะ พี่ๆนะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ กรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ ความเก่าเลยนะคะ แบบนี้นะ เผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบก็จัดไปได้เลยนะพี่ๆ ทักเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ไลน์เลยนะคะ ใครไม่สะดวกเล่นไลน์โทรเบอร์สายตรงมาได้เลยนะคะ พี่ๆนะ ยินดีตอบทุกข้อความรับทุกสายเลยนะคะ นี่เลยนะ ใครเป็นสายสมเด็จห้ามพลาดเลยนะคะ พี่ๆอยู่ในกรอบแบบเก่าๆเลยนะคะ เผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดนะ อ่ะ ต่อไปมารายการที่สองกันเลยนะคะ รายการที่สองเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ๆนะ วัดสะพานสูงนะคะ พี่ๆ เก่าๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะ พี่ๆนะ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ บวกค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เผื่อใครเป็นสายพระปิดตานะคะ นี่เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ พี่ๆ เผื่อพี่ๆคนไหนชอบแบบสะสมพระปิดตาเก่าๆนะคะ นี่เลยนะ พี่ๆทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สามเลยนะคะ มารายการที่สามเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ๆ หล่อหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เตารีดนะคะ องค์นี้นะ นี่ให้ดูละชัดๆเลยนะคะ ด้านหลังนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เก่าสวยงามเลยนะ เผื่อพี่ๆชอบนะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะ พี่ๆ มีบริการเก็บเงินปลายทางแต่บวกค่าส่งห้าสิบบาทเองนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะ ราคาแบ่งปันกันเลยนะคะ พี่ๆนะ จับต้องได้ทุกองค์เลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่สี่กันเลยนะคะ มารายการที่สี่เป็นปั๊มหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆนะปั๊มองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆนะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะองค์นี้นะปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะเก่าสวยงามเลยนะคะ ของตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะของตรงปกเลยนะคะราคาไม่แพงเลยนะราคาสามร้อยบาทเองนะคะพี่ๆทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือใครไม่เล่นไลน์โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะต่อไปมารายการที่ห้าเลยนะคะ มารายการที่ห้าเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ๆพระปิดตาองค์นี้เก่ามากๆเลยนะนี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะเก่าสวยงามเลยนะคะเผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดนะชอบก็จัดไปได้เลยนะคะพี่ๆอย่าลังเลนะเดี๋ยวหมดนะคะพี่ๆนะราคาแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนะคะราคาแบ่งปันแบบนี้นะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเก่าสวยงามเลยนะเนื้อมันๆกันเลยนะคะต่อไปมารายการที่หกเลยนะคะ มารายการที่หกเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลานะคะพี่ๆนะ มากันที่รายการแรกเลยนะคะรายการแรกเป็นสมเด็จนะคะพี่ๆนะสมเด็จวัดระฆังนะคะกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะความเก่าเลยนะคะแบบนี้นะเผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดนะคะชอบก็จัดไปได้เลยนะพี่ๆทักเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ไลน์เลยนะคะใครไม่สะดวกเล่นไลน์โทรเบอร์สายตรงมาได้เลยนะคะพี่ๆนะยินดีตอบทุกข้อความรับทุกสายเลยนะคะนี่เลยนะใครเป็นสายสมเด็จห้ามพลาดเลยนะคะพี่ๆอยู่ในกรอบแบบเก่าๆเลยนะคะเผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดนะ อ่ะต่อไปมารายการที่สองกันเลยนะคะ รายการที่สองเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆนะวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆเก่าๆกันเลยนะคะองค์นี้นะราคาสามร้อยบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆนะทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเผื่อใครเป็นสายพระปิดตานะคะ นี่เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆคนไหนชอบแบบสะสมพระปิดตาเก่าๆนะคะนี่เลยนะพี่ๆทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะต่อไปมารายการที่สามเลยนะคะ มารายการที่สามเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพิมพ์เตารีดนะคะองค์นี้นะนี่ให้ดูละชัดๆเลยนะคะด้านหลังนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเก่าสวยงามเลยนะเผื่อพี่ๆชอบนะราคาสามร้อยบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางแต่บวกค่าส่งห้าสิบบาทเองนะคะราคาไม่แพงเลยนะราคาแบ่งปันกันเลยนะคะพี่ๆนะจับต้องได้ทุกองค์เลยนะคะ นี่เลยนะต่อไปมารายการที่สี่กันเลยนะคะ มารายการที่สี่เป็นปั๊มหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆนะปั๊มองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆนะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะองค์นี้นะปั๊มหลวงพ่อเดิมนะคะเก่าสวยงามเลยนะคะ ของตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะของตรงปกเลยนะคะราคาไม่แพงเลยนะราคาสามร้อยบาทเองนะคะพี่ๆทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือใครไม่เล่นไลน์โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะต่อไปมารายการที่ห้าเลยนะคะ มารายการที่ห้าเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ๆพระปิดตาองค์นี้เก่ามากๆเลยนะนี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะเก่าสวยงามเลยนะคะเผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆท่านใดนะชอบก็จัดไปได้เลยนะคะพี่ๆอย่าลังเลนะเดี๋ยวหมดนะคะพี่ๆนะราคาแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนะคะราคาแบ่งปันแบบนี้นะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเก่าสวยงามเลยนะเนื้อมันๆกันเลยนะคะต่อไปมารายการที่หกเลยนะคะ มารายการที่หกเลยนะคะรายการที่หกเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่ๆนะนี่เลยนะคะเก่าๆกันเลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆเนื้อมันๆกันเลยนะคะราคาสามร้อยบาทนะคะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะใครไม่สะดวกโอนนะคะทางเรามี มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆนะใครสะดวกช่องทางไหนนะคะพี่ๆนะก็ชำระเงินช่องทางนั้นได้เลยนะคะแต่ใครสั่งเก็บปลายทางขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะพระเก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆเนื้อมันๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่เจ็ดกันเลยนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นหล่อเหลืองเป็นหล่อหลวงพ่อเงินใบมะยมนะคะพี่ๆนะหล่อองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะให้ดูกันชัดๆเลยนะหรือถ้าไม่ชัดพี่ๆทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้ที่ไลน์นะคะ นี่เลยนะ ชอบก็จัดไปได้เลยนะคะพี่ๆอย่าลังเลนะเดี๋ยวหมดนะคะพี่ๆนะราคาแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะราคาแบ่งปันกันเลยนะราคาสามร้อยบาททุกองค์เลยนะชอบก็จัดไปเลยนะคะพี่ๆนะต่อไปมารายการที่แปดเลยนะคะ มารายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดนะคะพี่ๆนะเหรียญองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบสะสมเหรียญเก่าๆนะเหรียญเก่าๆสวยๆนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันแบบนี้เลยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะราคาสามร้อยบาทเองนะคะพี่ๆโอนผ่านธนาคารจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกค่าส่งห้าสิบบาทเองนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเหรียญเก่าสวยงามเลยนะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะทักเข้ามาสั่งซื้อทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะต่อไปมารายการที่เก้ากันเลยนะคะพี่ๆมารายการที่เก้าเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะเต่าองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะมีคราบเขียวๆขึ้นอยู่ด้วยนะคะพี่ๆนะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเต่านะชอบเก็บสะสมนะคะพี่ๆนะจัดไปได้เลยนะคะราคาไม่แพงเลยนะราคาแบ่งปันกันเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะเก่าสวยงามเลยนะ หรือพี่ๆคนไหนอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะสนใจองค์ไหนนะทักเข้ามาขอรูปทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะหรือโทรเบอร์สายตรงมาได้เลยนะคะพี่ๆหนูยินดีตอบทุกข้อความรับทุกสายเลยนะคะต่อไปมารายการที่สิบเลยนะ รายการที่สิบเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆหลังตัวหนังสือนะคะพี่ๆนะนี่เลยนะคะด้านหลังนะคะเก่าสวยงามกันเลยนะคะของวัดช้างให้นะคะพี่ๆนะสวยๆกันเลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันด้วยนะราคาสามร้อยบาทเองนะคะเผื่อจะถูกตาถูกใจพี่ๆท่านไหนบ้างนะคะพี่ๆชอบก็จัดไปได้เลยนะคะทักเข้ามาสั่งซื้อโทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆนี่เลยนะใครไม่สะดวกโอนมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะบวกค่าส่งห้าสิบบาทเองนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่สิบเอ็ดกันเลยนะคะ มารายการที่สิบเอ็ดเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆนะพระซุ้มกอองค์นี้เนื้อมันๆกันเลยนะคะเนื้อมันๆเก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะ ถูกตาถูกใจก็จัดไปได้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะราคาไม่แพงเลยนะคะ นี่เลยนะชอบก็จัดไปได้เลยนะคะทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะพระเก่าๆสวยๆแบบนี้หาไม่ได้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เก่าสวยงามกันเลยนะคะพี่ๆ เนื้อมันๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะ ต่อไปมารายการที่สิบสองกันเลยนะคะ มารายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆ พระปิดตาองค์นี้เก่าเก่าเลยนะคะพี่ๆนะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เก่าสวยงามเลยนะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะ ชอบก็ปิดไปได้เลยนะคะ พี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะ ราคาสามร้อยบาทเองนะคะ พี่ๆจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ เมื่อโอนผ่านธนาคารนะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ บวกค่าส่งห้าสิบบาทเองนะคะ พี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เก่าๆกันเลยนะ พี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะ ต่อไปมารายการที่สิบสามกันเลยนะคะ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ๆเหรียญหลวงพ่อกวยองค์นี้สวยงามเลยนะ เก่าสวยงามเลยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดเป็นสายของหลวงพ่อกวยนะ ชอบเก็บสะสมเหรียญเก่าๆสวยๆนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ๆนะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ของตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พี่จัดส่งพร้อมจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ เมื่อโอนผ่านธนาคารนะ ทางเรามีเก็บเงินปลายทางบวกค่าส่งห้าสิบบาทเองนะคะ พี่ๆนะ ราคาแบ่งปันกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ๆเก่าสวยงามเลยนะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเก็บสะสมเหรียญเก่าๆกันนะคะ ต่อไปมารายการที่สิบสี่เลยนะคะ มารายการที่สิบสี่นะคะ เป็น หลวงพ่อกวยเนื้อดินนะคะ พี่ๆนะแหวกม่านนะคะ พี่ๆนะองค์นี้นะคะ เก่าๆกันเลยนะคะ พี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะ เป็นหลวงพ่อกวยแหวกม่านนะคะ พี่ๆนะ เป็นเนื้อดินนะคะ เผื่อพี่ๆชอบนะ เก่าๆกันเลยนะคะ ราคาสามร้อยบาทเองนะคะ พี่ๆจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะ ใครไม่สะดวกโอนชำระเป็นปลายทางได้เลยนะคะ พี่ๆบวกค่าส่งห้าสิบบาทเองนะคะสำหรับการเก็บปลายทางนะคะ พระองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ เก่าสวยงามเลยนะ เนื้อมันๆกันเลยนะคะ หรือพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจองค์ไหนนะ หรืออยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาได้ที่ไลน์ได้เลยนะคะหรือใครไม่สะดวกเล่นไลน์นะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เบอร์เบอร์เลยนะคะ พี่ๆนะ ยินดีตอบทุกข้อความรับทุกสายเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สิบห้ากันเลยนะคะ มารายการที่สิบห้าเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อพรหมองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆนะมีการสึกตามการใช้งานด้วยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเผื่อพี่ๆเป็นสายของหลวงพ่อพรหมเนาะใครชอบเก็บสะสมชอบนำไปบูชานะคะพี่ๆจัดไปได้เลยนะราคาสามร้อยบาทเองนะคะพี่ๆราคานี้ไม่ลดแล้วนะคะถือว่าขายถูกมากๆแล้วนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะราคาสามร้อยบาทนะคะจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารเลยนะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อพรหมเก่าๆกันเลยนะคะองค์นี้นะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะ ชอบก็จัดไปเลยนะคะพี่ๆอย่าลังเลนะ นี่เลยนะคะต่อไปมารายการที่สิบหกกันเลยนะคะ มารายการที่สิบหกนะคะรายการที่สิบหกเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะพี่ๆเหรียญหล่อองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะชอบเก่าๆนะคะเหรียญหล่อเก่าๆนะจัดไปได้เลยนะคะพี่ๆอย่าลังเลกันเลยนะชอบก็จัดไปได้เลยนะคะราคาสามร้อยบาทเองนะคะพี่ๆราคาไม่แพงเลยนะ นี่เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆหรือใครไม่สะดวกโอนนะคะทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกค่าส่งห้าสิบบาทเองนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันกันทุกองค์เลยนะคะต่อไปมารายการที่สิบเจ็ดกันเลยนะ มารายการที่สิบเจ็ดเลยนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนะหลังอาจารย์นองนะคะเหรียญองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะของหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะราคาสามร้อยบาทนะเหรียญเก่าๆกันเลยนะ เผื่อใครชอบสะสมเหรียญเก่าๆนะคะพี่ๆนะ ราคาไม่แพงเลยนะคะราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะพี่ๆชอบก็จัดไปได้เลยนะต่อไปมารายการที่สิบแปดเลยนะคะ มารายการที่สิบแปดเป็นพระผงวัดปากน้ำนะคะพี่ๆนะองค์นี้ เก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆเนื้อมันๆเก่าๆกันเลยนะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะชอบเก็บพระผงนะคะพี่ๆนะจัดไปได้เลยนะคะราคาสามร้อยบาทนะจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆหรือใครไม่สะดวกโอนนะคะทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะนี่เลยนะเก่าๆสวยๆเนื้อมันๆกันเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สิบเก้าเลยนะคะ มารายการที่สิบเก้าเป็นเนื้อชินไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ๆนะหรือใครทราบที่หรือว่าชอบก็จัดไปได้เลยนะคะพี่ๆนะราคาไม่แพงเลยนะคะราคาสามร้อยบาทนะจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะเผื่อพี่ๆลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่เข้ามาดูนะคะเผื่อจะถูกตาถูกใจพี่ๆบ้างนะคะ นี่เลยนะคะเก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆราคาสามร้อยบาทนะต่อไปมารายการที่ยี่สิบเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนะเหรียญองค์นี้เก่าเหมือนกันเลยนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆนะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเก็บสะสมเหรียญเก่าๆนะคะไม่ว่าจะหลวงพ่อองค์ไหนนะคะพี่ๆนะ ชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆเหรียญสวยงามเลยนะคะนำไปสะสมได้เลยนะคะพี่ๆนะชอบก็จัดไปอย่ารอช้าเลยนะคะต่อไปมารายการที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะคะพี่ๆมาไวไปไวเลยนะคะ อี พี นี้นะมารายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อสาครนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะพี่ๆเก่าๆงามๆกันเลยนะคะองค์นี้นะสวยงามกันเลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดจะชอบนะ นี่เลยนะคะชอบก็จัดไปเลยนะคะพี่ๆไม่ว่าจะลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่นะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ นี่เลยนะชอบก็ทักเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะหรือใครไม่เล่นไลน์โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะพี่ๆหนูยินดีตอบไลน์ทุกคนเลยนะคะยินดีรับสายทุกคนเลยนะ ทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะต่อไปมารายการที่ยี่สิบสองเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ๆนะเป็นอุปคุตสำริดเงินนะคะไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ๆนะองค์นี้ไม่ทราบที่เลยนะคะหรือใครทราบที่หรือว่าชอบถูกตาถูกใจนะคะพี่ๆจัดกันไปได้เลยนะราคาไม่แพงเลยนะคะราคาสามร้อยบาทราคาแบ่งปันกันเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ ราคาเท่ากันหมดทุกองค์เลยนะคะจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆ หรือใครไม่สะดวกโอนเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะบวกค่าส่งห้าสิบบาทเองนะคะพี่ๆราคาไม่แพงเลยนะต่อไปมารายการที่ยี่สิบสามเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบสามเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนะสมเด็จองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดจะชอบนะนี่เลยนะคะใครชอบสะสมเด็จสะสมสมเด็จเก่าๆนะคะพี่ๆแนะนำเลยนะราคาสามร้อยบาทเองนะคะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ๆนะนี่เลยนะคะเผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆท่านไหนนะคะชอบก็แค่จัดไปนะคะพี่ๆอย่าลังเลเลยนะนี่เลยนะคะหรือพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจองค์ไหนนะทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะยินดีตอบไลน์ทุกคนเลยนะต่อไปมารายการที่ยี่สิบสี่กันเลยนะคะมารายการที่ยี่สิบสี่เป็นหล่อเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ๆนะหล่อองค์นี้เก่าสวยงามเลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะราคาสามร้อยบาทเหมือนกันเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆนี่เลยนะเผื่อถูกตาถูกใจพี่ๆคนไหนนะคะชอบก็จัดไปได้เลยนะราคาไม่แพงเลยนะคะราคาแบ่งปันเลยนะใครไม่สะดวกโอนมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกค่าส่งห้าสิบบาทเองนะคะพี่ๆพร้อมจัดส่งเลยนะคะของตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะไม่พี่ๆนะไม่มีหลอกตาแน่นอนเลยนะคะต่อไปมารายการที่ยี่สิบห้าเลยนะคะมารายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ๆนะนี่เลยนะคะเหรียญอาจารย์ฟั่นเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะพี่ๆพี่ๆคนไหนชอบเก็บสะสมเหรียญนะห้ามพลาดเลยนะคะแนะนำเป็นอาจารย์ฟั่นเลยนะคะพี่ๆเก่าสวยงามเลยนะของตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ๆเผื่อถูกตาถูกใจนะคะจัดไปได้เลยนะทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะพี่ๆนะเดี๋ยวจะทิ้งไลน์กับ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะคะพี่ๆจะทิ้งไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะพี่ๆนะใครสะดวกทักช่องทางไหนนะคะติดต่อช่องทางนั้นได้เลยนะต่อไปมารายการที่ยี่สิบหกกันเลยนะคะมารายการที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะเหรียญองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆนะได้ไปรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะของตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเก่าสวยเลยนะคะพี่ๆนะในคลิปแบบไหนในรูปอย่างนั้นเลยนะคะเผื่อพี่ๆบอกว่าหาว่าหนูหลอกตาลูกค้านะคะพี่ๆนะไม่มีการหลอกตาลูกค้าใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะของตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ๆนะพร้อมจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆหลวงพ่อเงินองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะใครเป็นสายของหลวงพ่อเงินห้ามพลาดเลยนะเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินนะชอบเก็บสะสมหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆจัดไปได้เลยนะคะราคาสามร้อยบาทนะคะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารเลยนะคะหลวงพ่อเงินองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะมีคราบเขียวๆขึ้นอยู่ทั่วองค์ด้วยนะคะพี่ๆนะ ชอบก็แค่จัดไปได้เลยนะคะพี่ๆอย่าลังเลนานนะต่อไปมารายการที่ยี่สิบแปดกันเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆพระปิดตาองค์นี้เก่าเหมือนกันเลยนะคะหรือใครเป็นสายของพระปิดตาไม่ว่าหลวงพ่อองค์ไหนนะคะพี่ๆนะชอบแค่ชอบก็แค่จัดไปได้เลยนะคะราคาสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารนะคะพี่ๆนะ ใครไม่สะดวกโอนนะคะทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกค่าส่งห้าสิบบาทเองนะคะพี่ๆนะ ราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะราคาเท่ากันทุกองค์เลยนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่ยี่สิบเก้าเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นพระผงพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ๆนะองค์นี้เนื้อออกแห้งๆกันหน่อยนะคะพี่ๆนะเนื้อจะออกแห้งๆนิดนึงนะคะพี่ๆนะแต่เก่ามากๆเลยนะคะหรือบางคนอาจจะมองว่าไม่เก่าก็ได้นะคะพี่ๆนะ แต่ส่วนตัวหนูหนูว่ามองว่าเก่าเลยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดจะชอบนะชอบก็แค่จัดไปได้เลยนะคะพี่ๆนะทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะราคาสามร้อยบาทนะต่อไปมารายการที่สามสิบรายการสุดท้ายเลยนะคะ รายการที่สามสิบเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะพระหลวงพ่อเงินเก่าๆกันเลยนะคะพี่ๆนะเผื่อพี่ๆท่านใดนะคะเป็นสายของหลวงพ่อเงินห้ามพลาดเลยนะคะราคาสามร้อยบาทเองนะคะพี่ๆนะเก่าสวยงามใช้ได้เลยนะคะพร้อมตลับไปใช้งานเลยนะคะพี่ๆนะจะส่งให้ฟรีเมื่อโอนผ่านธนาคารด้วยนะคะพี่ๆได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะของตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่เลยนะคะหรือพี่ๆท่านไหนนะคะอยากได้รูปเพิ่มเติมของพระองค์ไหนนะคะทักเข้ามาได้ที่ไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆยินดีตอบทุกคนเลยนะอ่าวันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆนะ วันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องราคาสามร้อยบาทไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พี่ๆค่าพลาดคลิปต่อๆไปเลยนะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สองห้าห้าสองหนึ่งนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่ๆ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ใครสะดวกติดต่อช่องทางไหน ติดต่อช่องทางนั้นได้เลยนะคะพี่ๆ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ บวกค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะพี่ๆ ใครชำระโอนผ่านธนาคารเราจะส่งให้ฟรีเลยนะคะ ของตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่มีการจกตานะคะพี่ๆ วันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ